เป็นแฮปปี้เบิร์ดเดย์นจ๊ะเพื่ก็เป็นแฮปปี้เบิร์ดเดย์ไงพามาเลี้ยงเบิร์ดเดย์้อยมือตังเบิร์ดหน้าย้อนเดี๋ยวก็พามาแฮปปี้เบิร์ดเดย์แฮปปี้เบิร์ดเดย์น้องเคยน้องสายเพิร์นไหนคิวเนี่ย How old are you t 1 e y o Oh my goodness Wow Happy birthday to you Happy birthday to Happy birthday to ơi Happy birthday to you How are you oh, you're gonna blow it? No, you gonna blow it? Rich, rich and mong nó Which, Good, good, so good lắm đó Làm bộ kỳ này không tươi mai về Không, cái này sao khí

ไม่นิบเเติร์เตอร์ลันกุ้งมังกรกุ้งมังกรสามตสมบูรณ์เด้อตุมเตมรยรวยติมรวยรยอ่มันมืดต้องไปเห็นหน้าโอ้ยแหงๆรยรยเส้นกันมันย้อนเส้นดิก็ดอส้นเติมตามให้มเต็มมเด้